เจริญคาสิโนนะญาติโยมธรรมะสวัสดีวันนี้อาตมาจะมาเล่นคาสิโนให้ดูนะโยม สล็อตค่ายพีจีเช่นเดิม คลิกไม่ยากเลยตามขั้นตอนที่อาตมาวงไว้เลยนะโยม ฝากเงินเข้าไปเลย600 บาทนี้ เขาไปดูกันว่ามันจะเป็นเกมไหน อาตมาไม่บอกหรอกเลื่อนลงมาเลยนี่เกมใหม่ค่ายพีจีเลยสดๆร้อนๆเลย ไม่ต้องเลื่อนเลยมันอยู่ด้านหน้าเลยเขามาก็เจอเลย เฮ้ย เราเข้าไปดูกันดีกว่าเฮ้ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ตารางการจ่ายของเขาตรงตัวเลยนะโยมตามรูปภาพเลยตัว Y scatter ยังไง เฮ้ยมีคูณด้วยปรับ bet ไปเลยทุน600 บาท40ไปเลยโยม bet ไปธรรมดาธรรมดาไม่ต้อง auto วันนี้อยากบริหารนิ้วมั่ง เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรเล่า เฮ้ย เอาว่ะคูณ3แล้วนี่ combo เข้าแล้ว เฮ้ย combo คูณ5แล้วไว้2ตัวโฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย ตัววายยังอยู่โฮ้ยเกมไม่ขายพีจีเลยเนี่ยโยม สุดยอดไปเลยโฮ้ย big win แล้วโฮ้ยกำใดใครก็กำ ชักว่าวเฮ้ย mega win โอ้ พุทโธธรรมโมสังโฆ1740สุดยอดไปเลย bet เดียวเท่านั้น bet ไม่กี่ bet เอง เมื่อเราเข้าสู่หน้าเมนูไลน์แล้วให้เราคลิกคำว่าถอนเงินนะโยมไม่ยากเลย หากใครสงสัยกดเลข4ไปเลยโยมจะมีวิธีการแจ้งถอนเงินอยู่ เอ้ยไม่ยาก นี่ ให้เราใส่รหัสลับที่เรากรอกไว้ตั้งแต่แรกสมัครไว้ตั้งแต่แรกใส่จำนวนเงินไปเลยโยม เอ้ย แล้วเราก็คลิกถอนเงินเลยไม่ยากอย่างที่คิด แจ้งถอนเรียบร้อยแล้วรอข้อความเข้าอย่างเดียว นี่เข้าแล้วโอ้ยระบบ AI ฝากถอนรวดเร็วทันใจเพียงเวลา3 วินาทีเท่านั้นเองโอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อมาด้วยนะโยมกด Subscribe ก็ดีนะ เจริญคาสิโน